จิตสุดท้ายก่อนตายควรคิดถึงความดีที่เราทำมาหรือควรทำใจให้ว่างเป็นสมาธิไม่คิดอะไรเลยหรือว่ามีคำแนะนำยังไงกับผู้ป่วยที่แบบหรือว่ามีคนทางบ้านได้ดูแลแบบคนป่วยติดเตียงเงี้ยครับ
อือฮึ
ยังไงบ้าง
อันนี้ก็เพิ่งพูดไป
ครับ
รู้สึกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งพูด
อืม อืม
ในทูตธรรมก็คืออันนี้ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นสิ่งที่คนไม่เคยเข้าใจอะไรเลย
ครับ อืม
คนมักจะบอกว่าจิตสุดท้ายสำคัญซึ่งก็สำคัญจริงๆ
ครับ
และคนก็พยายามหาสิ่งที่มาเกาะเกี่ยวยึดเหนี่ยวในทางที่มันดีถูกปะ
อืม
เช่นเรารู้แล้วว่าจะตาย สวดมนต์เปิดเพลงเปิดเสียงสวดมนต์
อืม
อะไรบางคนก็สวดเจ้าแม่กวนอิมอะไรก็ไม่รู้สวด
อืม แต่
ใส่เข้าไป
เต็มที่เลย
เอาพระไปวางใกล้ๆ
อืม
ถวายสังฆทานให้นั่นคือแบบโอ้ทั้งที่ชีวิตทั้งชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยทำเลย
อืม อืมอืมครับ
ก็มีนะ
อืม
เพราะเราเชื่อว่าอยากจะให้เขาเกาะเกาะนะเกาะสิ่งดีๆเพื่อจะได้ไปดีๆ
อืม ครับ
เออเหมือนจรวดกำลังขึ้นแล้วอะต้องเกาะปุ๊บเออไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่อยากให้เขาเกาะในสิ่งที่มันไม่ดี
อืม
ถามว่าดีไหมดี
ครับ
สิ่งที่ทำอย่างนั้นดีไหมดีแน่นอน
อืม
คือให้เขาเกาะในสิ่งที่มันดีถูกต้องแล้ว
ครับ
เพราะเขาเราก็มีความเชื่อว่าจิตสุดท้ายสำคัญมากเนาะ
อืม
แต่ดีไปกว่านั้นก็มี
ครับ
อย่าเกาะอะไรเลยอย่าไปเกาะในสิ่งที่มันชั่วร้ายอย่าไปเกาะในสิ่งที่มันดีงาม
อืม อืม อืม
ถ้าลองคิดดูว่าทำให้ผู้ป่วยที่กำลังจะเสียชีวิตอะ
อืม
ไม่เกาะอะไรเลยแต่ให้เขารู้เห็นตามความเป็นจริงเข้าใจถึงสัจธรรมในชีวิตที่จะเกิดขึ้น
อืม
โอ้ยในบางกรณีอย่างสมัยพุทธกาลก็มีเหมือนกันบางคนบรรลุธรรมก่อนตายอ่ะ เพราะมันปล่อยทุกอย่างแล้วมันเข้าใจทุกอย่างอ่ะ เนี่ยประเสริฐกว่ากันเยอะเองแทนที่จะให้พ่อเราที่กำลังจะตายไปสวรรค์
อืม
ไม่เอาอ่ะมัน มันไม่ไฮโซอ่ะ
อืม
ไปสวรรค์มันธรรมดา ไม่เอาไปสวรรค์ให้พ่อบรรลุธรรมไปเลยจบ
อืม
นี่เท่กว่ากันเยอะ
อืม
ทำได้นี่โคตรถึงโคตรถึงโคตรประเสริฐเลยนะ
อืม
เออถ้าทำได้นะ
ตัดบทจบภพชาติเลยไปเลยอืม
ใช่ นั้นเนี่ยดีไปกว่าการที่เขายึดเกาะสิ่งที่มันดีๆซึ่งมันดีอยู่แล้ว
อืม ครับ
ครับ
ทำให้เขาเข้าใจว่าอ่ะนี่แหละคือความตาย
อืม
การสูญเสียเขากำลังจะไปแล้วนะเฮ้ยความตายมีจริงนะ อ๋อตายคืออย่างนี้เองตายแล้วเอาไปไม่อะไรไม่ได้นะเออบางทีเขาโอ้โหภาษาชาวบ้านเขาเรียกปลงได้เนาะ
อืม อืม
นี่ประเสริฐ เสริฐกันเยอะและ
อืม
อืม
ขอเสริมนิดนึงอันนี้ก็พูดบ่อยเหมือนกันก็บอกว่า อยู่ดีไอ้จิตสุดท้ายเนี่ยบอกให้เขายึดเหนี่ยวในสิ่งดีๆอ่ะแต่มาทำชั่วมาทั้งชีวิตอ่ะมันก็คิดไม่ออก
อืม
อืม
ให้มันฟังให้คนคนนั้นมันฟังธรรมแต่มันไม่เคยฟังธรรมแล้วรำคาญเสียงพระสวดอ่ะ บางคนมันรำคาญนะเปิดให้ฟังทำไมอยากฟังบีโธเฟนอย่างเงี้ย เออก็ไม่ได้ไงเพราะนั้นเราต้องทำในสิ่งที่มันทำให้เขาสบายใจให้เขาเกิดบุญจริงๆ
อืม
เพราะนั้นคนทำชั่วมาทั้งชีวิตให้จิตสุดท้ายคิดในเรื่องดีๆมันคิดไม่ได้กลับกันคนที่ทำดีมาทั้งชีวิตสุดท้ายอยากให้คิดชั่วมันก็คิดไม่ได้เพราะนั้นอย่ารอจนกว่าเขาจะตาย
อืม
อืม
มีเวลาตั้งเยอะทำก่อน
อืม
อืม
ครับผม